ใครจะซื้อก็อย่าอยู่ในเมืองใต้ลาวอ่ะมีไผ้อยู่ในเมืองใต้กันแห่แกบมีมจ้่ค่ะตั้งตรงไรไปก็เลยลาวอะรก็เลยทั้มนะเพราะว่าก็รากำข้อไหนก็ได้ที่มีคนดั้งแต่อันดิีมกีมนะฉันจะว่าคาราพีดกันตั้งตานคาราทนะอันอีลวยเขาหลานระหว่าเมืองใต้สูงแน่มีมีตีายลาเลยมันพิจัยนะเยาวก็มันก็เมียนเต้เมืองใต้เขามีกันเลยหรือก็ไหนลิ้นได้มีนะซื้อก็มีไว้ก็อย่างนีวมันมีคนอยู่มันมีคนใต้อยู่มันเยาะ มันจะหนังเขาเขาว่าเม่งเป็นไรป้อมีจัยไหนจะไหนตั้งอะไรซื้อกินซื้ออยู่ตั้งด้ยไรซื้อเขาเหมือนจ้าจ้ามาเมื่อเขาอันเก็บขอนั่งกัเฮกะโครงสร้างกะเฮ็ดตีเป็นลีเฮ็ดอะไรก้อนต่างคืออะไรก้นนอกเมืองเขาเข้าใจได้เมื่อหรีอเฮ็ดไม่เก็บขอนเมื่อไหนสร้างไปบบงมีเมืองเขาก็ขึ้นใหญ่เลยนะด้วยกันเป็นจะหนังจ้าก้นก้นเมืองเขากำพ้องกันเนาะเหมือนจะหนังว่าเออเขากลออกใครมาในเขามักมีหลี่ปีนมากในตั้งไปว่าเขามีเพิ่มสองสามทับจะหนังได้เวียงกันนะมีเพิ่มอุดอ่อนให้ตั้งไปเลยช่องเลยก็เขายไม่ จังว่าเขาก็ะอกใครมาจังว่าเขาเยอยเลยจนไหนจไหนวานในห้างกันจะะยิ่งเขากับายีนะวานจะไหนมาห้างกันจ้ะเนี่ยก็ป้๊ดเฮ็ดกันเฮ็ดจ้องเฮ็ดทำหอสินใหม่วะเฮ็ดจัดที่ก็หัวะไหนเงินอนันเก็บกลางลุตั้มาใส่ละแต่ลูกคือนงเงินหลุดขำจนตนาไม่ก้นมึงจินตนาวันั้นก้นสแต่ลูกหลุดขำได้ซุ่มก้ยเหมือนจะฮเป็นท่า่จ่นั้นนี่แหลจเมื่อ้นุื่กี้หนีกันได่ังอันเป็นเมื่อกต้ยามกัเย็นมายาเขียวมาน่ อีกร้อยนั่งมาป่าไงฉันปกผมจะอาล้าเป็นไมดอหนน่ะมัหลีกเลยมึงไตมือกีกไรใจเด็ดใจมีจื้อมาเนอจือมาเนอเมื่องเมื่อจื้อมืองไตเออก่ลิ้นมันก็มีไว้มันมีกนอยู่มันอมันอยู่อยากินยาเพามันมีเพลยวขย่มันเป็นไปที่ได้ยาวผม่าอยู่มาแล้วมืงไตแกกอมีทุงแทงกอมาเมียาสึกไรมเมื่ออยู่ลักกันไหนวะเขาจากเมื่อหังเสานกองปุกพักมอกเออจากเมือยู่